สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพารานัง ปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชริยานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสะวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุขิ สุสิขิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุปัฏฐานัง พุทธทารสสังคโห อนาคุลาจากมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะ ยากยาตกานันจะสังคโห อนาวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปปามัชฌปนาจะสัญญโม อัปปมาโท จะธัมเมโสเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุทีจกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะ โสวสัต โสวจัสตาสัมมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยจริยัญจะอริยสัจจานะสัททัสนังนิพพานะคัจฉิกิริยาจาเอตัมมังคลมุตตมังพุทธสาโลกาธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมปา ปาราชิตา สัพพัทธาโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทสวดรัตนปริตยังกินจีวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัสสคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะทเมนะสมาธิกินจิทัมปี ธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุกิงสมาธิมานันตาริกัญญมาโหสมาธินาเตนะสโมนวิชติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคราธาสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขาตาสสาวกาเอเตสุตินานิมหาปลานิธัมปิสังเครตนังปณิตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโห เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทเนนะนิกามิโนโคตมะศาสนัมหิเตปฏิปตามตังวิไคหารธามุทานิพุติงปุญชมานาอิทัมปีสังเครตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุชินังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตตาจิตายติเกภวิสมิงเตขินาพิชาวิรุณหิชันธานิพันติทีรา ยถายัมปฏิโปยธัมปีสังเครตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชา อัตตาทันตัสสะโปปัสสะโปสัสสะนิจัง สัญญาตจาริโน เทเนวะเทโวนคันทโพนมาโรสหพรหมุนาชิตังอปะชิตังกริยะกายราตถารูปสาชันตุโน บทสวด เกตปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมา อนุสเวนะมา ปรัมมปารายมา อิติกิรายมา ปิตากสัมปทาเนนะมาตกาเหตุมานยาคเหนะมาอาการปริวิตกเกนะมาทิฏฐินิชฌานขันติยามาภัพพรูป ตายมาสมโน โนครุ ยะถาตุเมเหอัตตนาวาชาเนยยาถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมา วินยูครหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาอหิตายาทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปชาเหยาทะ ยะถาตุมเหอัตตนาวะชาเนยยาถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวินยูปสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐ ตุเมเหอุปสัมปัชชาวิหารยาธาติ บทสวดอุปเนยสูตร อุปาณิยติชีวิตามัปปมายุงชรูปานิตัสสะ นะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปกมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิ อุปาณิยติชีวิตามัปปมายังชรูปานิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปกมาโน โรกามิสังปะชะเหสันติเปโค โยทกายเยนะสังยโมวจายะอุทเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโนปะกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุกิโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุกินเน นะทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจติ ยถาปัญญายาปัสสติ อัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายาปัสสติ อัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ยถาปัญญายาปัสสติ อัฏฐานิพินทติทุกเข เอสมะโควิสุทธิยา บทสวดอปัณณกชาดก อปันนกัฏฐานเมเกทุติยังอาโหตกิกา เอตาทัญญายะ เมธาวีตังคันเหยะอปันนกัง พะหุงเวสรนังยันติปะภะตานิวนานิจาอารามรุขเจตยานิมนุสาพย ตาชิตา เนตังโคสรนังเคมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธัสจะ ธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทัง สมุปปาทังทุกขสัจจะ อติกมังอริยัญจะอัฏฐังคิกังทุกขุ ปัสสมะคามินังเอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณามาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ